หลวงพี่หม่ำครับนมัสการหลวงพี่ครับ ครับและตอนนี้นะครับข้างๆนะครับคือพระวริศปะโยโคนะครับหรือว่าหลวงพี่กุ้งครับนมัสการหลวงพี่ครับ ครับหลวงพี่หม่ำหลวงพี่กุ้งครับตอนนี้มาอยู่ตรงส่วนที่เป็นเปิดให้ประชาชนที่มาที่วัดได้มาบูชาวัตถุมงคล นะครับ มีวัตถุมงคลอยู่เท่านี้ถูกไหมฮะตอนนี้ที่วัด
ใช่
ครับผมที่เหลืออยู่
ใช่
ครับมีคนบูชาไปเยอะแล้วส่วนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ทางวัดมีโครงการที่จะสร้างโรงเรียนสอนปฏิบัติธรรม
ใช่
ครับก็ยังต้องการรายได้ ส่วนหนึ่งนะที่จะมาสร้างโรงเรียนแห่งนี้
ใช่
นะครับจะสร้างภายในวัดใช่ไหมครับหลวงพี่ครับ
ใช่
ตรงไหนครับหลวงพี่หม่ำ
ประมาณตรงนู้นเลย
ครับอ๋อที่เป็นพื้นที่ว่างอยู่นะครับ
ใช่
ครับผมนะฮะหลวงพ่อก็จะสร้างเป็นโรงเรียนสอนปฏิบัติธรรมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะต่อยอดพระพุทธศาสนานะครับ ถ้าคุณผู้ชมมาที่วัดมาตรงศูนย์นี้ก็จะเปิดให้บูชาวัตถุมงคลตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่8 โมงเช้าเลย
ครับจนถึง
จนถึงประมาณ6 โมง
6 โมงเย็นนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของหลวงพี่กุ้งคอยดูแล
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาจองเป็นชุดก็คือต้องติดต่อ ทางหลวงพี่หม่ำ
ที่ ใช่
ครับผมคือหลวงพี่หม่ำดูแลตรงส่วนไหนยังไงบ้างฮะ
คือว่าคอยรับจอง
ครับ
<coughs> เป็นจะมีใบจองให้เวลา <coughs> รับจอง
ครับผมคนที่ต้องการจะจองเป็นชุดจำนวนเยอะๆนะครับก็ติดต่อหลวงพี่หม่ำในกุฏิได้เลยนะฮะหลวงพี่หม่ำก็จะเป็นพระลูกวัดที่คอยดูแลใกล้ชิดกับหลวงพ่อด้วย
ใช่ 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 ใช่
นะครับดูแลหลวงพ่อมากี่ปีแล้วครับ
11 ปี
11 ปีแล้วนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะครับคุณผู้ชมครับเราจะสนทนาธรรมนะครับกับหลวงพี่หม่ำถึงความใกล้ชิดที่ได้ดูแลหลวงพ่อนะครับหลวงพี่กุ้งครับตรงนี้หลวงพี่กุ้งจะอยู่ประจำตรงนี้ นะครับก็คือญาติโยมที่จะมาก็คือขอคำแนะนำจากหลวงพี่กุ้งได้นะครับวันนี้มีวัตถุมงคลซึ่งเป็นชุดใหม่ถูกไหมครับที่ทางวัดเพิ่งออกมานะครับมีชุดไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ใช่ ผมแนะนำ
ครับ ครับหลวงพี่อ๋อครับผม
ไม่ได้ท้าวเวสสุวรรณ
เป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับผมครับให้คุณผู้ชมขออนุญาตนะครับ
ใช่
นี่คือพระ ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
นะครับออกนานหรือยังครับ
ออกมา
ซะ
ปีนี้
ปีนี้
ใช่
นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับมีทั้งหมดกี่เนื้อครับหลวงพี่
มี มี <coughs> มี
ครับสำริดเนื้อเงินที่ผมถืออยู่เป็นเนื้อเงิน
ใช่
ครับครับอ๋อครับ
แล้วก็ดีบุก
ดีบุกด้วยนะครับผมที่ผมถืออยู่คือเนื้อเงิน
ใช่ มีเงิน
นะครับอันนี้ผ่านพิธีปลุกเสกยังไงบ้างครับพุทธาภิเษก
พุทธาภิเษก ปลุกเสกโดยเกจิ5 รูป
ครับผมครับหนึ่งในนั้นก็มีหลวงพ่อด้วยนะฮะ
ใช่
ครับผมที่วัดแห่งนี้ด้วยฮะหรือว่าที่ไหนครับ
ใช่ที่โบสถ์ไง
ที่โบสถ์นะครับผมก็คือโบสถ์ใหญ่ของที่วัดเลยนะครับ
ใช่
นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับก็มีต่อโค้ดนะฮะชัดเจนนะฮะที่ฐาน
มีช่อโค้ดมีหมายเลขกำกับ
นะครับ มีหมายเลขกำกับด้วยนะครับซึ่งคุณผู้ชมการมาบูชาที่วัดก็แน่นอนนะครับสบายใจได้นะครับผมคุณผู้ชมได้ของแท้แน่นอนนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งไซส์คือเล็กลงมาหน่อยนะฮะขนาดเล็กลงมาหน่อยนึง นะครับ อันนี้ก็ นะครับสำหรับคุณผู้หญิงเด็กๆนะฮะ ถึงแม้ว่าองค์จะเล็กแต่ว่ารายละเอียดความสวยงามก็ไม่ได้ลดลงเลยนะครับยังสวยงามชัดเจนทุกอย่างเลยนะครับสวยมาก ครับองค์เล็กก็มีการตอกโค้ดตอก number เหมือนกันครับผม
ใช่
ครับ ทางวัดสร้างมาเยอะไหมครับหลวงพี่ครับ
อืม มันอยู่ในใบจอง
ครับผมจำนวน
ทีนี้
หลักประมาณหลักสักเท่าไหร่หลักพัน
ใช่หลักพัน
ครับผมหลักพันนะครับผมถัดมาครับขออนุญาตเลยนะครับ
อ่า
นี่เป็นเสือนะครับ ครับเป็นไม้อะไรครับอันนี้
เป็นไม้พยุงอยู่
ครับไม้พยุงนะครับ
อ่า
อันนี้ก็มีให้บูชาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ามันหมดไปแล้ว
ครับผม ครับผมอ๋ออันนี้เป็นตัวอย่าง
อันนี้เอามาให้ดู
ครับเป็นตัวอย่างนะครับผมนี่อันนี้หลวงพ่อก็ท่านจารย์
ใช่
นะด้วยลายมือท่านเองเลยนะครับ
ใช่
โถเต็มเลยนะเต็มพื้นที่เลยนะครับ ครับ หลวงพี่หม่ำครับปัจจุบันนี้คนที่มาบูชาวัตถุมงคลก็ยังให้หลวงพ่อจารย์ได้ไหมครับ
ถ้าได้
ครับผม
แต่ว่าไม่ให้เยอะ
ครับผมเพราะว่าหลวงพ่อท่านอายุเยอะแล้วนะครับ
ใช่อยู่
ครับ ครับขออนุญาตต่อเลยนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับ
อันนี้เงินแค่28 5
ครับผม
ครับ
ครับปัจจุบันทางวัดยังมีอยู่ไหมครับ
ไม่มีแล้ว
หมดแล้วนะครับผมนี่อันนี้ก็คือเป็นเหรียญยอดนิยมนะเอามาให้ดูกัน
หมด อ่า
นะครับ วัตถุมงคลที่ทางวัดมีออกมาใหม่ๆก็ทางด้านไหน
ก็จะเป็น
ครับนี่นะครับโอเค
อันนี้
ครับ
รุ่น
เป็นด้านหลังเป็นนางกวัก
ใช่
ครับรุ่นอะไรครับหลวงพี่หม่ำ
เศรษฐี
ครับผม
รวยรวยรวยอยู่ข้างหลัง
อ๋อเศรษฐีรวยรวยนะครับนี่ฮะนะครับ
ด้านหลัง
ด้านหน้าก็จะเป็นภาพหลวงพ่อนะครับ นะครับ ด้านหลังเป็นนางกวัก
ใช่
ก็เหมาะกับพวกแม่ค้านะครับผมคนที่ทำมาค้าขายนะครับกวักเงินกวักทองเข้ามา
ใช่ ใช่
มีต่อโค้ดต่อ number ชัดเจนนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็จะมี
ครับ
<coughs> นุ่นรวยเจริญสุข
ครับรวยเจริญสุขนะครับหลวงพี่ครับครับ ครับเดี๋ยวผมนะครับ นี่นะครับรุ่นรวยเจริญสุขนะครับ โหสวยงามมากเลยนะครับ
ด้านหลังก็จะเป็นพญาเต่าเรือน
ครับอ๋อเป็นยันประจำหลวงพ่อ
ที่ลง ใช่ที่เขาจะสนับ
นะครับ ครับยันพญาเต่าเรือน
แล้วยันโภคทรัพย์
ด้านล่างนะครับเป็นยันโภคทรัพย์
ใช่ใช่
ครับ วัตถุมงคลรุ่นใหม่ๆที่ทางวัดสร้างขึ้นมามีประสบการณ์ไหมครับ
อันนี้ยังมี ไม่มี ยังอยู่
ครับผม
อันนี้ยังแต่มีเก่า
ตอนนี้ยังนะแต่มีรุ่นเก่าๆก็มีประสบการณ์เกือบทุกรุ่นเลยนะที่มีคนนำไปใช้แล้วเกิดประสบการณ์
ใช่ ใช่ ใช่
ครับ ครับต่อไปครับ นะครับนี่
อันนี้รุ่นเมตตาบารมี
ครับผมทางวัดยังมีอยู่ไหมครับตอนนี้
ยังมีอยู่
ยังพอมีอยู่นะครับ นี่รุ่นเมตตาบารมีครับ คุณผู้ชมสนใจรุ่นไหนยังไงฮะก็คือมาที่วัดก็จะมีหลวงพี่กุ้งคอยแนะนำครับผม
แล้วมีหนุมานบันดาลทรัพย์
ครับ ต่อไปเป็นหนุมานบันดาลทรัพย์นะครับ สวยงามมากคุณผู้ชมนะครับเมื่อสักครู่นี้ก่อนจะถ่ายผมลองดูแล้วนะฮะ ครับมีกี่เนื้อครับหลวงพี่ครับ
มีเนื้อเงินนวะ
ครับ
ดีบุกทองเหลือง
ครับ
ทั้งหมดสี่เนื้อ
ครับ
แล้วก็ตะกั่วขาวอีกหนึ่งเนื้อ
ครับส่วนใหญ่เนี่ยเนื้อดีบุกเราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนะฮะเนื้อดีบุกก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่
นี่ครับ
ประเพณี
ฮะตรงฐานนี่อุดผงอะไรครับหลวงพี่
พวก <coughs> ที่ว่าหลวงพ่อลบเองเสกเองแล้วก็
ครับอ๋อผงพุทธคุณ
ใช่
ครับผม ครับแล้วก็มีตะกรุดด้วยนะครับ
ใช่
ครับ สวยงามมากเลยนะครับหนุมานบันดาลทรัพย์นะครับ
ใช่
ครับ ต่อไปครับ
อย่าลืมเจริญพร
เจริญพรครับ
เป็นพอ
ครับ ปัจจุบันยังมีอยู่ไหมครับเจริญพรทางวัด
อันนี้หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมพระป่า
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเหลี่ยมพระป่า
ทางวัดยังมีอยู่ไหมครับ
ยังมีอยู่
อ๋อยังมีอยู่นะครับเหรียญพระป่าสวยนะครับ
เป็น
ด้านหน้าก็ลมดำ
เหลี่ยมปากตาล
เหรียญป่าตาล
ใช่
ครับ สวยงามมากเลยฮะ นี่ครับ ยังเหลืออยู่เยอะไหมครับหลวงพี่ครับ
ยังมีอยู่
รุ่นนี้ยังมีอยู่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมดูก็รุ่นนึงก็อาจจะเหลือสักไม่กี่ชิ้นนะฮะอาจจะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ครับ มีรุ่นไหนครับ รุ่นนี้ครับ
อันนี้เป็นรุ่นแรกให้ดู
ครับนี่คือรุ่นหนึ่ง ครับผมไม่มีแล้วนะครับ
อันนี้ก็หมด
ครับ หลวงพี่หม่ำก็ได้พกวัตถุมงคลของหลวงพ่อชุบติดตัวด้วยนะครับเป็นตรงไหนครับ
ใช่ เป็นองค์นี้อยู่
นะครับขออนุญาตครับผมที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับครับ
ที่ใช้อยู่เป็นประจำ ใช่ เป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อ
ครับ
อันนี้หลวงพ่อเป็นคนทำเอง
ครับ ทำตอนนั้นหลวงพี่ตอนนั้นหลวงพ่อ